ไม่เรื่องไงอะไรวะ
ไอจุนมันจะมาเรียกหมามีอ่ะปะปีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไอเกียวไอ้ร่วมวงสนทนาเนี่ยดิเกียว
ตะกแตนยงโย โบทัดดอกจำปา ตะกแตนยงโย โบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกไว้
แล้วสามไป สาม
อะไรนะอุ่น
สวัสดีครับไอ้ดิฉันมีกี่สีวะ
3 ล้าน
ไม่มีสองสีแต่เขาบอกว่าจะเพิ่มมาอีกสามสีไม่ใช่เหรอ
แต่อันเนี้ย
ใช่
นี่หรือเปล่ามันมีแบบเดียวเหรอชัด
มันมีสองแบบพี่ถ้าสมมติเราตีแตกอันที่อยากได้อะมันก็จะเป็นอีกอันหนึ่ง
ตีแตกด้วยเหรอวะ
ตีแตกปะ
มันเป็นอีกอันหนึ่งอะ
ตีแตกปะ
ผมแตกตอนแรกผมจะเอาอีกอันหนึ่ง
รักหนู
แล้วมันได้เป็นอันนี้
มันตีได้ครั้งเดียวเหรอ
ความหมายคือ
อันหนึ่งก็คือของไอ้เป้
มันจะได้สุ่ม
ใช่
ป้ามาลูก
จ้าเจอกันเจ้าป้าอุ่นม้าเดี๋ยวหนูมา
อ๋อเหรอ
ใครเหรอ
ขอโทษครับ
เฮ้ยมาพี่มาหมู
เท่าไหร่ดีอะ
ไม่ใช่ครับ
3.5
อ่ะ โอ้ อ่ะ ตัดตรงกลาง
ว่าจะทันปะรอบเนี้ย
นี่แหละตรงกลาง
ได้ไบโอ มาแล้วสเต็ปมา
ขึ้นเรื่องไงอะไรวะ
สเต็ปมาแล้วสเต็ปมาแล้ว
ใครออกมาได้เลยค่ะออกมาได้เลย
เฮียค่ะ
หน้าอย่างแก่อะ หายแล้ว เอา แต่งตัวมาแหมหุ่นป้าน่ารักโก
ไม่รู้จุ้นเป็นไร
เจ้าเป็นตะกแตนยงโยกันดิ
ไอเกียวไอ้ร่วมวงสนทนาเนี่ยดิไอเกียว
ถ้าจะร่วมต้อง
ไอเกียวต้องใช้ท่านี้ด้วยไอเกียวไปร่วมสนทนาดิไอเกียว
ตะกแตนโยงโย
ร่วมบทสนทนาดิไอเกียว
เออตะกแตนยงโยกา ตะกแตนยงโยจำปา
ดูดิ ไอเกียวเคลียร์ดิเหี้ย
พี่สาว
ตะกแตนยงโย โบทัดดอกจำปา ตะกแตนยงโย
เป็นตะกแตน
โบทัดดอก
งอแงจัด
ครั้งนี้เหลือ2 คันนะครับเราแถมให้
จุนมันมาเล่นด้วยเหรอ
ไม่เจ้นอยู่แล้ว
อ่า
มาทำอะไรคะมาทำอะไรคะ
เป็นโซโลหรือเปล่าเป็นโซโลหรือเปล่าคะ
มาหาหนู
แต่โซโลต้องผมเขียวนะ จริงๆแล้วอ่ะ
เอาดี
ไปหาชวนเขาคุย
มาหาหนูหรือมาหาใคร
ใช่เหรอครับ
มาหาใครมาหาใคร เอาดีๆเอาดีๆมาหาใคร
ใครได้บ้าง
อะไรนะคะเมื่อกี้ บอกแล้วว่าอย่าไปคุยกับไอ้พวกสภาเยอะ โอ้ ไม่ได้คุยหาแกล้งเขา
หนูจะไปรับเฟรมด้วย
ก็จะเหลืออันดับหนึ่งนะครับ เราจะหาอันดับหนึ่งก็จะเหลือแค่คันเดียวนะครับเนี่ย
ก็แต่งก็เต้นอยู่กับไอ้จุนไงมาตอน
ใช่ครับ ออกได้เลยครับ ออกมาได้เลย
ยอตะกแตนยง
ไอ้เต้นตาแตนกับจุนมาถึงถูกไหม
เรียบร้อย
ใช่ ไปเต้นตะกแตนยงโยกับไอ้จุนมา
อยู่ที่ไวในการขึ้นรถใช่ไหม
ไอ้จุนมันจะมาเรียกหมามีอ่ะปะปีอะไรไม่รู้อ่ะ
งอแงแล้ว
ไอ้จุนมันไม่ ของงอแงเรื่องอะไรอะ
ทีมกำหนดเขาไม่ยอมอ่ะ
งอแงเรื่อง
ไม่รู้
ข้างบนรอแป๊บหนึ่งนะคะเขาอยากโดนกันอีกรอบ
แล้วมันแล้วจุนมันงอแงกับอะไรอ่ะ
งอแงเรื่องอะไรหนูไปคุยมันเอง ไม่เอา มันเป็นอะไรสีแดงไม่รู้เลย
ยิ้มถึงเวลากลับรถแล้วยิ้ม
แล้วพี่ไง
มายังไง
ลูก
ว้ายนี่ไง
ลงไปชุบแป๊บนึง
เอ้ยอร่อยตะกแตนยงโยก
ว่าไงพี่ยิมอะไรอะมาหาคุณป้า
มาครับมาครับมาครับตลันมาครับ
เพิ่งจบ
มายังไง
ปูนนะครับอย่าเพิ่งจบปูนกันนะ
หนูไม่ได้หนูคุยสิลูกอ่ะ
ไบโออยู่ไหนไบโอ
ปูนกันนะครับ
นี่แหละนี่
รถรับส่งยังว่างอยู่นะคะ
คนละ150,000ชิวโอ้
โทษครับ
จุนมันอายเขาเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งจบปูนนะครับอย่าเพิ่งจบปูนนะกลับก่อนนะสภาอยู่นะคะ
เนี่ยแหละเนี่ย
อย่าเพิ่งแวะจบปูนกันนะคะ
นี่แหละ
คันนี้ว่างนะครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ขาดโชเฟอร์ครับพี่
อ้าวใครโชเฟอร์คะ
มีใครตายข้างในอีกหรือเปล่า
ครับสภาเดี๋ยวไปแล้วเจอครับ
ยังไม่ได้ขึ้นรถรอสักครู่นะ
มาเร็วเดี๋ยวไปส่ง
ยังไม่ได้ขึ้นรถรอสักครู่
มีคนมารับเราหรือเปล่าอุ้ยรถเต็มรถเต็มรถเต็ม
ไปก่อนเลย
แล้วรถ
เจอกันลูกเจอกัน
เจอกันป้า